นางสิริมา หญิงโสเพณีผู้บรรลุโสดาบัน เนื่องจากนางมีรูปร่างงดงาม และมีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะอันเป็นวิชาชีพ จึงมีพวกบุรุษทั้งหลาย รับนางไปบำเรอ และสมสู่ด้วย โดยจ่ายทรัพย์ให้นางเป็นค่าตอบแทน ตามราคาที่นางกำหนดไว้ นางสิริมาจึงร่ำรวยด้วยอาชีพเช่นนั้น ทั้งต่อมานางสิริมาผู้นี้ยังบรรลุ คุณธรรมพิเศษคือโสดาปัตติผลอีกด้วย นางสิริมาผู้ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผลแล้ว พร้อมด้วยหญิงบริวารห้าร้อยคน ต่างประกาศตนเป็นอุบาสิกาผู้มีรัตนตรัยเป็นสรณะ นางสิริมาหลังจากได้สำเร็จโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันแล้ว ได้ทูลอาราธนาพระทศพลเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยพระกยาหารในวันรุ่งขึ้น โดยถวายมหาทานอันโอฬารและปราณีต ตั้งแต่นั้นมา และได้ถวายอาหารแก่ภิกษุวันละแปดรูปเป็นประจำ นางได้เอาใจใส่สั่งคนรับใช้ ให้ทำของปราณีตถวายสงฆ์ ใส่ให้จนเต็มบาตรทุกรูป นางสิริมาบอกว่า ขอท่านทั้งหลายจงรับเนยใสเป็นต้น แล้วก็นำสิ่งของต่างๆมีเนยใสเป็นต้น ใส่ลงในบาตรของภิกษุเหล่านั้น ของที่ภิกษุองค์หนึ่งได้ย่อมเพียงพอแก่ภิกษุสามองค์บ้าง สี่องค์บ้าง อาหารที่ใส่บาตรประจำวันนั้นมีราคา สิบหกกหาปณะ อยู่มาวันหนึ่งภิกษุองค์หนึ่งได้รับสังฆทานในเรือนนางสิริมา พอถึงเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลายก็ถามภิกษุนั้นซึ่งไปหาพระเถระเจ้าว่า ท่านไปรับบาตรที่ไหนมา ภิกษุองค์นั้นตอบว่าข้าพเจ้าไปรับบาตรที่บ้านนางสิริมา ภิกษุทั้งหลายจึงถามว่านางสิริมาถวายของน่าฉันหรือไม่ ภิกษุนั้นตอบว่าข้าพเจ้าไม่อาจพรรณนา อาหารของนางสิริมานั้นได้ ของที่นางสิริมาถวายนั้นเป็นของดีๆทั้งนั้น อาหารที่ภิกษุองค์หนึ่งได้ ย่อมเพียงพอแก่ภิกษุสามองค์บ้าง สี่องค์บ้าง แต่การได้เห็นนางสิริมานั้นเป็นการดีกว่าของที่เขาให้ทาน เพราะนางสิริมามีรูปร่างสวยงามอย่างยิ่ง ว่าดังนี้แล้วก็สรรเสริญความงามของนางสิริมา ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ครั้งนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งได้ฟังความสวยงามของนางสิริมา ถึงยังไม่ได้เห็นก็เกิดความสิเนหา จึงคิดว่า เราจะต้องไปดูให้ได้ แล้วก็บอกลำดับพรรษาของตน ถามภิกษุต้นบัญชีว่า จะถึงลำดับของข้าพเจ้าแล้วหรือยัง พอต้นบัญชีบอกว่าพรุ่งนี้ถึงลำดับของท่านแล้ว ท่านต้องไปรับบาตรที่บ้านของนางสิริมา ก็รีบเตรียมบาตรจีวรไว้ แล้วออกเดินทางต่อไป พอรุ่งเช้าขึ้นไปที่โรงสลากพัด ได้เป็นหัวหน้าภิกษุไปรับสังฆทานที่บ้านของนางสิริมา ก็แต่ว่านางสิริมาได้เกิดเจ็บไข้เสียแต่ในเวลาวานนี้แล้ว เจ็บไข้มีอาการหนักถึงกับนอนเปลื้องผ้าผ่อนท่อนสบาย เช้าวันนั้นพวกทาสีของนางสิริมา เห็นภิกษุทั้งหลายมาเพื่อจะรับสังฆทาน ก็บอกแก่นางสิริมา นางสิริมาไม่อาจรับบาตรด้วยตนเองได้หรือลุกขึ้นนั่งได้ จึงสั่งพวกทาสีว่า พวกเจ้าจงไปรับบาตรมา นิมนต์พระให้ขึ้นมานั่งดื่มข้าวต้มเสียก่อน พอถึงเวลาฉันเราจึงจะใส่บาตรภายหลัง พวกทาสีก็กระทำตามคำสั่ง ได้นิมนต์ภิกษุทั้งหลายให้ขึ้นไปนั่งฉันข้าวต้ม พอถึงเวลาฉันจังหันที่ใส่บาตรแล้ว จึงบอกแก่นางสิริมา นางสิริมาบอกว่าพวกเจ้าจงประคองเราไปไหว้พระ พวกทาสีก็ประคองนางสิริมา มาหาภิกษุทั้งหลาย นางสิริมาก็ได้ไหว้พระทั้งตัวสั่นเทา ภิกษุองค์นั้นได้แลเห็นนางก็คิดว่า นางสิริมานี้ในเวลากำลังเจ็บไข้ ยังสวยงามถึงเพียงนี้ หากไม่เจ็บไข้ เวลาเขาแต่งตัวแล้วจะสวยงามสักเพียงไหน พอภิกษุนั้นคิดอย่างนี้ กิเลสที่สั่งสมอยู่ในสันดาน หลายโกฏปีมาแล้วนั้นก็ได้กำเริบขึ้น ภิกษุนั้นไม่อาจฉันจังหันในที่นั้น ได้สะพายบาตรกลับวัด พอถึงวัดก็ปิดบาตรวางไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วนอนคลุมศีรษะอยู่ คราวนั้นมีภิกษุผู้เป็นสหายกันองค์หนึ่ง พยายามอ้อนวอนให้ฉันจังหัน แต่ก็ไม่อาจให้ภิกษุนั้นฉันจังหันได้ ภิกษุนั้นได้อดอาหารตลอดวัน ในเวลาเย็นวันนั้นเองนางสิริมาได้ถึงซึ่งความตาย พระราชาได้ให้คนไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่า นางสิริมาน้องสาวหมอชีวกโกมารภัจ ได้ถึงซึ่งความตายเสียแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสแล้วจึงตรัสสั่งว่า ศพนางสิริมาไม่ต้องเผา จงให้นำไปไว้ที่ป่าช้าผีดิบ ป้องกันอย่าให้สัตว์ทั้งหลายมีกาเป็นต้นกัดกินได้ พระราชาก็กระทำตามพุทธฎีกา พอล่วงมาได้สามวัน พอถึงวันที่สี่ ศพนางสิริมาก็พองขึ้น มีหนอนและหนองไหลออกจากทวารทั้งเก้า ร่างกายทั้งสิ้นได้เป็นเหมือนภาชนะ ข้าวสาลีที่แตกแล้ว พระราชาให้ตีกลองร้องเป่าชาวพระนครทั้งปวงว่า จงให้ชาวพระนครทั้งปวงยกเสียแต่คนเฝ้าบ้าน กับพวกทารกเท่านั้น นอกนั้นให้ไปดูนางสิริมาที่ป่าช้าผีดิบ ถ้าผู้ใดไม่ไปจะต้องถูกปรับไหม แปดกหาปณะ ทั้งพระราชาได้ให้คนไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ขอให้พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธาน จงเสด็จมาดูนางสิริมา พระพุทธองค์ก็ทรงรับสั่งภิกษุทั้งหลายว่าเราจักไปดูนางสิริมา ภิกษุหนุ่มองค์นั้นซึ่งไม่เชื่อฟังถ้อยคำของใคร ได้อดอาหารอยู่ถึงสี่วันแล้ว ข้าวในบาตรก็บูดขึ้นราหมดแล้ว พอได้ทราบข่าวจากเพื่อนกันว่า พระพุทธองค์จะเสด็จไปดูนางสิริมา ก็รีบลุกขึ้นมาทันที รีบถามเพื่อนกันว่า ท่านว่าอะไร เมื่อเพื่อนกันบอกว่า องค์พระศาสดาจะเสด็จไปดูนางสิริมา ท่านจะตามเสด็จหรือไม่ ก็รีบตอบว่าจะต้องตามเสด็จ แล้วเทข้าวทิ้งเสียนำบาตรไปล้างใส่ลงในถุงบาตร แล้วก็ไปกับพระภิกษุสงฆ์ ในคราวนั้นพระพุทธองค์กับพระภิกษุสงฆ์ได้ยืนอยู่ข้างหนึ่ง ภิกษุณีสงฆ์ยืนอยู่ข้างหนึ่ง พวกราชบุรุษยืนอยู่ข้างหนึ่ง พวกอุบาสกยืนอยู่ข้างหนึ่ง พวกอุบาสิกายืนอยู่ข้างหนึ่ง พระพุทธองค์ได้ตรัสถามพระราชาว่านั่นใคร พระราชาตรัสตอบว่านางสิริมาน้องสาวหมอชีวกพระเจ้าข้า จึงตรัสซักอีกว่า นั่นสิริมาหรือ กราบทูลว่าพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นจงให้ตีกลองเป่าร้องว่า ผู้ใดให้ทรัพย์พันหนึ่งจงนำนางสิริมาไป พระราชาได้กระทำตามพุทธฎีกา แต่ก็ไม่มีใครรับว่าข้าพเจ้าจะนำนางสิริมาไป พระราชาก็กราบทูลพระพุทธองค์ว่าไม่มีใครยินดีรับพระเจ้าข้า จึงตรัสสั่งว่าถ้าอย่างนั้นจงให้ลดราคาไป พระราชาให้ประกาศลดราคาไปเพียงห้าร้อยกหาปณะ แล้วลดลงไปถึงสามร้อยกหาปณะ สองร้อยกหาปณะ หนึ่งร้อยกหาปณะ ห้าสิบกหาปณะ ยี่สิบห้ากหาปณะ สิบกหาปณะ ห้ากหาปณะ หนึ่งกหาปณะ กึ่งกหาปณะ ตลอดถึงกากนิกหนึ่งก็ไม่มีใครรับปาก จึงให้ประกาศว่าจงนำไปเปล่า ถึงอย่างนั้นก็ดีก็ยังไม่มีผู้ใดรับว่า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้นำไป พระราชาจึงกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบว่า ผู้จะรับไปเปล่าก็ไม่มี พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูเถิดภิกษุทั้งหลาย มาตุคามซึ่งเป็นที่รักของมหาชนยิ่ง เมื่อก่อนต้องมีผู้ให้เงินเขาวันละพันกหาปณะ มาบัดนี้เพียงแต่ผู้จะรับไปเปล่าก็ไม่มี ธรรมดานามรูปย่อมมีความสิ้นไปเสื่อมไปเช่นนี้ ย่อมวิจิตรงดงามด้วยเครื่องประดับภายนอกแต่นามรูปนี้ย่อมมีแผลเก้าแห่ง คือทวารทั้งเก้า เป็นของที่กระดูกสามร้อยท่อนยกเป็นโครงขึ้น เป็นของกระสับกระส่ายอยู่เป็นนิดเป็นที่ต้องการของคนมากเป็นของไม่ยั่งยืน ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสว่า จงดูรูปกายอันบุคคลทำให้วิจิตรอันเป็นแผลทั่วไปที่กระดูกสามร้อยท่อนยกขึ้น ที่กระสับกระส่ายที่มีผู้ต้องการมาก ที่ไม่ยั่งยืนนี้เถิดดังนี้ พอจบเทศนาลง ภิกษุองค์ที่มีจิตปฏิพัทธ์ต่อนางสิริมานั้น ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล การบรรลุมรรคผลก็ได้มีแก่ประชุมชนถึง แปดหมื่นสี่พัน เรื่องราวของนาง สิริมายังไม่จบ ยังมีต่อตอนที่สาม ในตอนที่สามก็จะกล่าวถึง เมื่อนางสิริมาตายไปแล้วนั้น ได้ขึ้นไปเกิดเป็นเทพกัญญา อยู่ในสวรรค์ด้วยอำนาจผลทานศีลที่ตนทำไว้ ก็ญาติโยมทั้งหลายก็ ติดตามฟังในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุขความเจริญบุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดีลูกหลาน กตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สังฆัง สรณัง กัจฉามิ